สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะ ก็เดี๋ยว มาชมวัตถุมงคลแบบ ดูเหมือน คล้ายๆว่าจะลึกลับ <laughs> จะลึกลับอยู่พอสมควรนะ ชัดไหม หาอะไรมาลองก่อนไหม ดูซิมันจะชัดขึ้นไหม ชัดขึ้นไหม แสงมันก็ สะท้อนหน่อยนะฮะ ได้มา2องค์ มาในซองเดียวกันแหละเขี่ยกองประคองชีพ นะครับนี่ เป็นเนื้อว่านนะฮะเป็นเนื้อว่าน นะฮะนี่ ด้านหลังเป็นยัน เดี๋ยวกันนะ ปึ๊บ ลงกล้องก่อน เผื่อมีใครจะเดาเผื่อมีใครจะเดา เนาะ เผื่อมีคนเขาอยากเดาดู นี่เป็นว่านนะครับคาบว่านนี่ออกมาเต็มเลย นะครับนี่ เอ๊ะเดี๋ยว นะครับนี่ คาบว่าน นะครับแล้วก็ ด้านหลังเป็นยันมะอะอุ นี่ ฟืบมะอะอุ นะครับ นี่เหมือนกัน ฟืบมีเส้นเกษาด้วยนะฮะนี่เห็นไหม อยู่ตรงฐานตรงเนี้ยเส้นเกษา นะครับผสมเส้นเกษาด้วยนะครับนี่เนื้อว่านแบบนี้เขาเรียกเนื้อว่านไหมนี่เส้นเกษาเห็นไหมนี่ นี่ เส้นเกษาที่มากับพระนะไม่ใช่เส้นเกษาของผม <laughs> ไม่ใช่เส้นผมผมนะ ฮะนี่ข้างหลังก็เป็นยันเลือนๆหน่อยเห็นไหมเส้นเกษาเห็นนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะเนื้อว่าน นะฮะ พระผงรูปเหมือนเนื้อว่าน นะครับอ่ะ นะครับก็ตามข้อมูลที่เขาลงไว้นะครับก็ เป็นของพระผงรูปเหมือนนะครับพระผงรูปเหมือน ชัดไหม อ่ะ เดี๋ยว อ่ะพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงพ่ออวนวัดหนองพลับสระบุรี นะครับหลวงพ่ออวนวัดหนองพลับสระบุรีก็มีแบบทั้งแบบยันที่เป็นยันด้านหลังกับเป็นพระแม่นางกวักอยู่ด้านหลัง หลายองค์อีกแบบเป็นพิมพ์หนึ่งก็เป็นนางกวักอยู่ด้านหลังนะครับ บางทีเขาก็ขึ้นข้อมูลผิดนะเขาก็ขึ้นข้อมูลผิดเขาบอกเป็น พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อทบวัดชนแดนว่ากันอย่างนั้นนะฮะก็ <laughs> แต่ว่าผมไป ดูค้นดูอะไรที่เขาลงกันเยอะๆแล้วนะฮะเขาบอกพิมพ์เขาบอกเป็นของหลวงพ่ออวนวัดหนองพลับนะครับหรือบางเว็บเขาก็ลงเล่นเป็นแบบไม่รู้ที่ไม่ทราบที่กันไปเลยนะครับคือวัดใจไม่ทราบที่กันไปเลยแต่เขาลงข้อมูลส่วนมากเนี่ยนะฮะเป็นหลวงพ่ออวนวัดหนองพลับอ้าว นะฮะหรือใครเห็นต่างนะฮะใครเห็นต่างใครดูมองว่าไม่ใช่เอาคอมเมนต์หน่อย นะฮะคอมเมนต์หน่อยนี่ มีเกษาด้วยคราบว่านซึมอย่างนี้นะฮะนี่ดูเป็นขลังๆเนาะ นะครับ แบบนี้ ด้านหลังก็มียันอย่างนี้ อ่ะ นะครับก็ เขาลงเป็นหลวงพ่ออวนวัดหนองพลับนะครับหลวงพ่ออวนวัดหนองพลับก็เขาบอกถ้าตามสิทธิ์ตามสายการตามการสืบทอดพุทธาคมแบบ ที่เขาเรียกที่แน่ชัดนะฮะเขาบอกว่าหลวงพ่ออวนก็ พุทธาคมเนี่ยสืบสายมาจากวัดประดู่ทรงธรรมนะครับวัดประดู่ทรงธรรมอยุธยานะครับโดยที่ท่านไปเรียนวิชาปรอด ไปเรียนวิชาสูบเขาเรียกถูกไหมสูตรหรือสูบ เนี่ยวิชาประหลอดนั่นแหละนะฮะเล่นแร่แปรธาตุแหละพูดง่ายๆนะครับผม ประหลอดจาก หลวงพ่อทรัพย์ไหมหรือหลวงอะไรนี่แหละ นะฮะอยู่ที่สืบทอดวิชาประหลอดมาจาก พ่อเฒ่ารอดเสือนะครับที่สืบทอด วิชาประหลอดเนี่ยนะที่เรียนมาจาก หลวงปู่รอดเสือเนี่ยแห่งวัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยนะฮะท่านก็ไปเรียนอยู่ถึง8ปีนะที่วัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยนะฮะ ไปเรียนถึง8ปีเขาถึงได้รับการถ่ายทอดวิชา เล่นแร่แปรธาตุให้นะครับแต่ว่าตอนนี้ท่านเป็นสามเณรท่านก็บวชตั้งแต่เป็นสามเณรนะฮะก็ เขาเรียกอะไรนะ ธุดงค์นะครับธุดงค์ไปเนี่ยทั่วเขตนี่แหละเขต ทั้งประเทศเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละนะครับแล้วก็เขาว่าก็ไปเรียนกรรมฐานไปเรียนสัพพวิชาต่างๆที่ประเทศ ที่ภูเขาควายอ่ะนะฮะที่สปป.ลาวกับเกจิคณาจารย์หลายท่านเขาบอกว่าท่านก็ไปเจออาจารย์ที่แบบว่า อายุแก่แล้วแต่ว่ายังดูหนุ่มๆอยู่ยังดูแบบไม่ได้แก่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านก็ได้ไปถามว่าทำไมยังดูไม่แก่ นะฮะ ทางพระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าอยากรู้ว่าทำไมทำยังไงถึงไม่แก่ก็ให้ตามไปเรียนให้ตามไปเป็นศิษย์ให้ตามไปศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ให้ท่านไปเรียนที่ภูเขาควายนั่นแหละ นะครับก็ ประมาณนั้นจากนั้นท่านก็เนี่ยธุดงค์ไปเรียนสรรพวิชาต่างๆหลายกิจหลายคณาจารย์นะครับแต่ที่แน่ชัดที่เขา ลงไว้เนี่ยก็คือว่า สายวัดประดู่ทรงธรรมน่าจะ ร่ำเรียนยาวนานที่สุดเพราะว่าไปเรียนถึง8ปีนะครับไปศึกษาพุทธาคมศึกษาอะไรต่างๆถึง8ปี นะครับถึงจะได้วิชาเขาเรียกเล่นแร่แปรธาตุนะครับท่านก็เก่งเรื่องของ ว่านนะคุณว่านคุณยานะครับ การรักษาโรครักษา กันคุณผีคุณไสย กันสิ่งไม่ดีอัปมงคลต่างๆนะครับเก่งในเรื่องว่านยานี่แหละรักษาคนนี่แหละนะครับพูดง่ายๆก็เล่นแร่แปรธาตุ เก่งทางด้านนั้นนะครับผมก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ เอกลักษณ์แล้วก็ขึ้นชื่อของท่านนะครับเอกลักษณ์แล้วขึ้นชื่อของท่านก็จะเป็นวิชา อะไรนะ มีดฟ้าฟื้นเราจะได้ยินแต่ว่าดาบฟ้าฟื้นใช่ไหมฮะของขุนแผน ของที่อยู่ในวรรณคดีขุนแผนหรืออยู่ในหนังเรื่องขุนแผนอ่ะขุนแผนนี่แหละที่ว่าขุนแผนเจ้าชู้เนี่ย นะฮะขุนแผนก็จะมีดาบฟ้าฟื้นใช่ไหมฮะ แต่วิชา ดาบฟ้าฟื้นเนี่ยเขาบอกเกือบจะสูญหายไปนะเกือบจะสูญหายไปแต่ท่านก็ไปร่ำเรียนมาจากวัดประดู่ทรงธรรมนี่แหละแล้วก็มาทำเป็นมีดฟ้าฟื้นก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของท่าน นะครับก็สืบทอดกันมานี่แหละจาก สายวัดประดู่ทรงธรรมนี่แหละนะครับก็คือมีด ฟ้าฟื้นนะครับก็แบบเดียวกันกับดาบฟ้าฟื้นนั่นแหละแต่ก็ทำมาเป็นแบบมีด นะครับส่วนพุทธคุณก็น่าจะยังไง <laughs> น่าจะออกไปทาง กันสิ่งไม่ดีนั่นแหละนะครับพูดผีปีศาจนะครับ คุณศกคุณไสยลมเพลมพัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ เป็นพระผงรูปเหมือนพระผงรูปเหมือนของท่านนะครับก็มีเกศาของท่านด้วยมีเขาเรียกนะ มีคาบว่านคาบยาว่านยาเนาะนี่เห็นไหมคาบว่านเนี่ย นะฮะซึมขาวๆเนี่ยเขาเป็นคาบว่านเนาะนะฮะเนี่ยมีเกศาของท่านด้วยนะครับนี่ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับมีเกศาของท่านด้วยนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน นะใครที่ชื่นชอบพระเกจิสายวัดประดู่ทรงธรรมเนาะ ก็ อยู่ในราคาอยู่ในคือพระก็ไม่ได้ คือคนก็ไม่ได้แค่กล่าวถึงมากนะการหมุนเวียนในตลาดก็ไม่เรียกไม่ค่อยได้มีใครได้สอบเสาะแสวงหานะฮะน่าจะนิยมเฉพาะในพื้นที่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบหรือนิยมวัตถุมงคล ของท่านเนี่ยนะฮะจะเป็นเฉพาะบางรุ่นหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับผมก็ ราคานี่ <laughs> บางเว็บก็หลายร้อยนะ บางเว็บก็เคาะกันที่หลักสิบหลักร้อย นะครับแต่ในสนามเจอแน่ละองค์ละ10 20 30 40 50 บาทไม่เกินนี้นะฮะซื้อขายกัน 40-50 บาทนี่แหละถ้าในสนามนะแต่นานๆจะเจอทีแต่ไม่ค่อยว่าจะได้วัตถุมงคลของหลวงพ่ออวนวัดหนองพลับก็ไม่ใช่ว่าจะเจอนะฮะไม่ใช่ว่าจะเจอบ่อยนะครับถึงไม่มีราคาก็ใช่ว่าจะเจอเยอะนะฮะ ก็นานๆได้เจอที นะครับนานๆได้เจอทีนะครับผมก็ที่แรกก็นึกว่าสงสัยไงที่แรกผมก็ว่าเป็นเนื้อว่านน่าจะมีความพิเศษในการจัดสร้าง อยู่ผมก็เลยเก็บมานะครับเก็บมาหาข้อมูลนี่แหละ ก็เลยเจอนะครับเป็นของหลวงพ่ออวนวัดหนองพลับนะครับราคาก็ ซื้อง่ายขายคล่องกัน100 200นี่แหละมั้งหรือใครมีความ <laughs> ผมก็ไม่ได้ทำการซื้อขายนะก็ไม่ทราบว่าเขาตกลงเช่าหากันยังไง นะฮะเช่าหายังไงปล่อยเช่า กันอย่างไรนะครับ ก็ไปตกลงกันเอาเองนะครับบางทีก็อาจจะให้กันฟรีๆบางทีก็เช่ากันในราคาหลักสิบหรือแลกเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่อันนี้ผมเขี่ยกองมา ราคาหลักสิบ <laughs> องค์ละ50 บาทนะฮะ50 บาท3องค์100นะครับก็ นั่นแหละนะครับก็ในของดีราคาเบาก็ เขาเรียกนะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่เนาะท่านก็เก่งเหมือนกันนะครับท่านก็เก่ง สายวัตถุทรงธรรมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมก็เอาไว้สะสมเอาไว้แจกเพื่อน เอาไว้นี่แหละได้มาของดีมานะครับเพราะเอิญพระเยอะ <laughs> พระเยอะแล้วก็อะไรที่เรารู้จักไม่ค่อยอยากแขวนนะ อะไรที่เรารู้จักเนี่ยไม่ค่อยอยากแขวน เราก็อยากแขวนอะไรที่เราไม่รู้จักนี่แหละนี่หาที่ยังไม่เจอบ่นแล้วบ่นอีกนะฮะ หาที่จะไม่เจอแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเก่าจังนะฮะเนื้อนี่ออกเหมือน เนื้อออกเหมือนใน ชุดพระผงแช่น้ำมนต์ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี2468อ่ะ เนี่ยแต่ว่าพิมพ์ไม่เหมือนแค่นั้นเองพิมพ์ไม่เหมือนพิมพ์แค่คล้ายนะพระกีบบัวเนี่ย พิมพ์แค่คล้ายคล้ายหลวงปู่โต๊ะอ่ะ2468อ่ะนะเก่าแต่เก่ามากเลยนะครับเนี่ย เก่ามากเลยแต่ว่าผมไม่ได้ว่าการันตีต้องเป็นหลวงปู่โต๊ะนะแต่ว่าผมดูแล้วเก่า เนื้อผงพุทธคุณ เก่านะครับแล้วก็ นี่แหละนะฮะหาที่ไม่เจอนะครับแต่ว่าเหมือนมากเลยเหมือนเนื้อหานะเหมือน อะไรนะพระกู่วัดปากบางนะครับกู่วัดปากบางแต่ว่าก็ไม่พิมพ์ก็ไม่ใช่นะครับเหมือน พระกุพระธาตุชัยยาก็เหมือนนะพระธาตุชัยยาไอ้ภาคใต้อะพระกุวัดชัยยา พระกุพระธาตุชัยยาหรือวัดชัยยาเนี่ยนะฮะแต่ว่าทาง กุวัดชัยยาเนี่ยจะเป็นปางมารวิชัยจะไม่ใช่พิมพ์สมาธินะครับจะไม่ใช่พิมพ์สมาธิ แต่อันนี้เป็นพิมพ์สมาธินะครับแต่รูปก็แต่กีบบัวเนี่ยไม่เหมือน เนี่ยถ้าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยตรงฐานบัวเนี่ยมันไม่เหมือนหลวงปู่โต๊ะไงแต่ว่าเนื้อนี่มันเหมือนกันมากเลย เนื้อนี่เหมือนนะเนี่ยความเก่าได้เลยเห็นไหมฮะเส้นตรงที่คอมีความคม กีบบัวก็มีความคมด้วย เส้นเห็นไหมเส้นพระเพลาเส้นขาเส้นอะไร อย่างเงี้ยมันเป็นเขาเรียกเป็นมีความคมเป็นเม็ดไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ย มีความคมมีความเป็นกลมอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดถึงพระจะเป็นเรือนๆเหมือนแช่น้ำมนต์มาแต่ว่ายังมีรายละเอียดของพิมพ์ของอะไรอยู่อย่างเงี้ย ความเก่านี่เก่ากึกเลยนี่ ชอบห้อยแบบอะไรที่หาที่แบบยากๆ <laughs> ชอบห้อยอะไรที่หาที่ไม่เจออย่างเงี้ย เวลาคนเขาเห็นที่คอเราแล้วเขาจะไม่ได้กล้าทักไงว่าแท้หรือไม่แท้ <laughs> เพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันไง <laughs> แต่อันนี้ที่รู้นะอันเนี้ยอย่างเงี้ยที่รู้ที่ไปที่มารู้ว่าเก่ง ทางนั้นทางนี้แต่ว่าไม่ได้แขวนไม่แขวนเพราะรู้แล้วไม่แขวนก็เก็บสะสมไว้นะฮะเอ้าเนาะนะครับเอ้าสำหรับเนี่ยฮะ วัตถุมงคลนะครับของดีราคาถูกนะครับก็พระผงรูปเหมือนหลังยันมะอะอุ จะมีอยู่2พิมพ์เนาะหลังยันมะอะอุกับหลัง พระแม่นางกวักหลังนางกวักนะฮะก็จะเป็น พิมพ์ทรงอย่างนี้ครับก็จะเป็นของ หลวงพ่ออวนวัดหนองพลับนะครับก็ ท่านก็เก่งในเรื่องของกันคุณไสยกันผีกันผีไล่ผีกันผีกันสิ่งอัปมงคลนะครับแล้วก็ สำเร็จประหลอดนะครับสำเร็จวิชาประหลอดจากวัดประดู่ทรงธรรมนะครับเล่นแร่แปรธาตุได้อะไรประมาณนั้นเนาะนะครับผมโอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ